กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับ ThunvaOfficial นะครับนะฮะกลับกันมาอีกครั้งนะครับ กับค่าย Honda อีกแล้วนะครับ วันนี้บอกเลยว่าขอนำเสนอนะครับ Honda XADV นะครับเจ็ดห้าศูนย์ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถคันนี้วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะครับนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับ แต่งมาโคตรเต็มนะครับ ปี สิบเจ็ด นะ ไม่มี G Mode นะครับ แต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันปกตินะครับ เหมือนกับ XADV ทั่วไปนะครับ แต่ว่า G Mode คืออะไรนะครับ ก็เป็นโหมด ground นะครับ หรือว่าเรียกว่าโหมด Adventure นะ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ก็บอกเลยว่า แต่งกันมาโคตรเต็มนะครับ เอาไปไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับแทบจะเติมน้ำมันขี่กันหล่อๆอย่างเดียวนะครับ มาดูกันที่ช่วงหน้ากันก่อนนะครับ ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ ยางนะครับ เป็นยางอ่ากึ่งวิบากเลยนะครับอ่าเป็นยางเรียกว่าลายตะกุยนะครับ เอาไว้ลุยได้นะครับ แล้วก็มี crash bar กันล้ม ไฟสปอตไลท์นะครับ แล้วก็มีติดกล้องนะฮะ เอาไว้ถ่ายนะครับ แล้วก็กาดหม้อน้ำแต่งนะครับ มาจุดด้านบนนะครับ เป็นกระจก อาร์ ซี บี นะครับ แล้วก็เป็น กล่องที่เอาไว้ควบคุมนะครับ เกี่ยวกับกล้องนะครับนะฮะ พักเท้าเสริมนะครับวันนี้ก็จะมีพักเท้าสองอันนะครับนะฮะ อันแต่งกับอันเดิมนะครับ อันเดิมก็พับเก็บแบบนี้นะครับ ก็เนียนเนียนตานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ท่อจะเป็นไทเทเนียมนะครับ Leovince นะครับ ปกติเราจะเห็นแต่กับของปลอมนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ น่าจะเป็น slip-on นะ คอนะ คอปลายน่าจะเดิมนะครับ แล้วก็เดินมาช่วงนี้นะครับ นี่ไทเทเนียมแท้นะครับ กาดก็เป็นกาดคาร์บอนนะครับ ปลายก็เป็นคาร์บอนนะครับ กันดีดหลังแต่งนะครับ แล้วก็กล้องหลัง และที่สำคัญนะครับ ได้ตัว rack นะครับ rack ตัวนี้นะ เบิกใหม่น่าจะมีสองหมื่นนะ น่าจะมีเกือบสองหมื่นนะครับ โอเคครับ มาดูเลขไมล์ครับผม คันนี้วิ่งเพียง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบหกโลนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับผม สตาร์ทแช่เดียวติดไม่ต้องมีบิดช่วยนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงรอบเดินเบาครับผม อ่าเดี๋ยวฟังเสียงเบิ้ลครับผม เสียงโคตรหล่อนะครับ กับราคาเร้าใจนะครับ เราเปิดเพียงนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซื้อสดลดได้อีกจัดไฟแนนซ์นะครับ มีงบเท่าไหร่ว่ากันมานะครับ คันนี้ก็ยอดจัดนะครับ ได้น้อยนะ ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลย แล้วก็ราคารุ่นนี้นะครับ มือตลาดมือสองค่อนข้างแข็งนะครับ ก็ ทำให้ดาวเริ่มต้นนะครับ ที่ร้านดาวเริ่มต้นเพียงนะครับผม ห้าหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับนะฮะ อ่าใครหาอยู่รีบจับจองนะคันนี้ก็จะเป็น ระบบเกียร์ ดี ซี ที นะครับนะฮะ Honda XADV เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่งเต็มขนาดนี้นะครับ เอาไปแทบไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มนะครับ เติมน้ำมันขี่หล่อๆอย่างเดียวสำหรับวันนี้ฮะหมดเวลาของ ThunvaOfficial ลงแล้วครับผม พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าเราจะพาท่านไปรีวิวรถรุ่นไหนกันอีกก็ฝากติดตามมาด้วยสำหรับวันนี้ผมสวัสดีครับ